สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ เป็นความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือคนที่มีคนคุยแล้วสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็คืออยู่ในคลิปนี้นะคะสำหรับความรักของใครที่ยังดีๆอยู่นะคะ แม่หมอขอแนะนำว่าให้คุณเปิดผ่านคลิปนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาฟังนะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจไปซะเปล่าๆนะคะนะแล้วก็การพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์วงกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกันย์มากๆราศีกันย์มากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุน support นะคะ ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดเลยนะคะ แม่หมอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ขอเปิดไพ่ทำนายเรื่องราวของความรักนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือคนที่มีคนคุยแล้วสถานะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความถูกต้องและแม่นยำด้วยเถอะค่ะ โอเค อ่ะแม่หมอขอเลือกไพ่ให้นะ10 ใบนะคะ เสียงอาจจะเริ่มแห้งๆแล้วนะคะนะ เพราะว่า นี่ราศีที่ 9 นะคะ <laughs> รวดเลยนะคะโอ้ ราศีกันย์นะคะ ราศีกันย์ตะมุตะมินะคะนะน่ารักอ่อนโยนมีเสน่ห์นะคะ แม่บ้านแม่เรือน ว้าว แต่ข้างๆนี่สิเกิดอะไรขึ้น เริ่มละ <laughs> ชมไม่ได้เลยนะ ไพ่บรรยากาศน่ากลัวก็จะออกมาโอเค ตัวตนได้เป็น Queen of Cups นะคะ เราเองนะ เป็นคนที่แบบพยายามที่จะนิ่งนะคะ พยายามเป็นคนที่จะใจเย็นนะคะนะ แล้วก็ให้อภัยอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคนเองเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะนะ พูดจาเพราะนะคะ หรือไม่ก็ดูแลเรื่องอาหารการกินที่บ้านไม่ได้ขาดเลยนะคะ ดูแลเรียบร้อยนะคะนะ ทำหน้าที่ศรีภรรยาแบบได้ดีมากๆนะ Queen of Cups นะคะนะเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนอ่อนโยนนะคะ ที่คนที่เขามองเข้ามาหาคุณนะคะนะเราก็ตัวตนของคุณในเดือนนี้เป็นแบบนั้นนะคะ สวยๆอ่ะนึกถึงพี่แอปพัสออนไว้นะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะ แล้วทีนี้นะ ที่ผ่านมาเองมีการทะเลาะ เบาะแว้งกันนะจับโป๊ะได้นะ แล้วก็ เริ่มไม่ยอมนะมีการไฟกันประมาณหนึ่งนะทะเลาะถกเถียงแล้วก็แบบอยากจะเอาชนะกันนะคะนะมีความเป็นตัวเป็นตนเกิดขึ้นมานะคะรู้สึกว่า คนที่คุณคุยด้วยนะคะนะหรือแฟนของคุณนะค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์นะคะอารมณ์เสียโวยวายนะบางทีตะคอกด้วยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะโมโหร้ายนะคะนะ The Tower เกิดขึ้นนะคะบ้านบึ้มเลยอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนน่ะนะคะคุณก็แบบ สู้มาประมาณหนึ่งนะคะนะแล้วก็พยายามทำตัวใจแข็งแล้วก็พยายามสตรองนะแต่ว่า กลายเป็นอ่อนโยนไปตอนนี้เหมือนพยายามที่จะนิ่งละนะคะตัวคุณนิ่งนะแต่ว่าแบบเหมือนที่ผ่านมาเขาก็แรงเนาะนะ เขาก็แรง บางทีเหมือนเราอาจจะไปจับโป๊ะอะไรเขาได้แล้วกลายเป็นว่าเขายิ่งอาละวาดเราหนักเข้าไปใหญ่นะทั้งที่ตัวเขาเป็นคนผิดเองนะแล้วทีนี้สถานการณ์ที่เผชิญหน้าอยู่นะคะได้เป็น The Magician นะคะก็คุยกันได้แล้วก็ยังเหมือนพยายามประคับประคองอะไรบางอย่างอยู่นะคะแต่ว่ายังหาความแน่นอนอะไรไม่ได้นะในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ก็ยังเลี้ยงกันไปได้ยังประคับประคอง สภาพได้อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ผ่านมาแหละนะคะนะบางคนเองอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะ The Magician นะคะ แล้วก็สถานะไม่สิแล้วก็ข้างนอกยังไงนะเดี๋ยวนะได้เป็น7เหรียญเนาะ นะคุณค่อนข้างที่จะรอคอยนะคะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะประคับประคองไว้พยายามค่อยๆพูดค่อยๆจาหรือไม่ก็มันเกิดเหตุการณ์อะไรก็เหมือนเราพยายามอดทนแหละบางทีตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นะคะนะแต่คุณก็อดทนรอนะคะนะพยายามที่จะนิ่งนะคะนะแล้วก็คุยๆไปค่อยๆคุยๆไปหวังว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะแต่สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในอนาคตนี้นะคะได้เป็น The Moon นะ จะมีความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนไม่แน่ใจ การคิดมากเกิดขึ้นนะการคิดวนไปวนมาในเรื่องเดิมๆนะมันอาจจะเป็นจุดอ่อนไหวของเรานะในสถานการณ์ The Moon นะคะบางทีเราอาจจะไม่แน่ใจว่าใครมาหลอกหรือเปล่านะคะหรือเราอาจจะระแวง เศร้านะคะอาจจะ บางทีกลางคืนนะเราอาจจะรู้สึกแบบ อยู่ดีก็เหงาหรืออยู่ดีก็เสียใจคิดมากไปนะคะในตัวของ The Moon เองนะคะมันเกิดสภาวะของความหวั่นไหว นะคะการที่เรากลัวว่าเราจะเสียเขาไปหรือขาดเขาไปอะไรประมาณนี้นะ The Moon นะ ทีนี้ในใจเรายังไงนะสี่เหรียญนะคะเราอยากจะเก็บกอดเขาไว้เราไม่อยากปล่อยเขาไปนะคะนะแต่ในสี่เหรียญเองบางทีคุณอาจจะสนใจกังวลใจเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะนะ เริ่มมีความรู้สึกแบบ อะไรก็ช่างแบบอย่างน้อยแบบเหมือนเราแบบต้องแบบ save ตัวเองไว้ก่อนนะทั้งเรื่องเงินหรือเรื่องหัวใจเองนะคะนะเราทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้เป็น The Fool นะคะสถานการณ์หลายๆอย่างมันจะ relax ไปได้นะคะก็จะไม่ได้คิดจะไม่ได้เครียดหรือคิดอะไรมากมายนะคะแล้วก็ในสถานการณ์ The Fool เองนะคะบางอย่างเราต้องปล่อยให้มันเป็นไปก่อนนะคะอย่าไป ซีเรียสหรือจิตตกกับมันมากนะคะนะเดี๋ยวคุณจะปรับอารมณ์ได้เองแหละนะคะจากที่คุณเครียดๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเดี๋ยวคุณจะปล่อยวางมันได้เอง The Fool นะคะคุณจะไม่คิดมากสักเท่าไหร่หรือคุณอาจจะหาอย่างอื่นทำนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะนะ อาจจะเอาจิตใจไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะหรือ The Fool เองคุณอาจจะมีการเดินทางไปพักผ่อนที่ใดนะคะหรืออาจจะหาอะไรนี่แหละทำนะบันเทิงจิตใจไปนะคะทำให้เราได้ผ่อนคลายรีแลกซ์จากเรื่องราวที่เป็นอยู่นะคะมันเลยทำให้คุณที่จะนิ่งได้นะคะนะในสถานการณ์ The Fool เองคนของเรานะคะบางทีเรายังไปคาดหวังคาดเดาหรือเราจะไปหวังให้เขามารับผิดชอบความรู้สึกของเราหรือมารับผิดชอบเรื่องราวของเราอะไรเนี่ยยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือนเขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขานะคะแล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของใครใดๆทั้งสิ้นนะคะนอกจากตัวเขาเป็นหลักนะคะนะในตัว The Fool นะแล้วตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ลันลาเกินเหตุด้วยนะแล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรไปเรื่อยอ่ะคุยไปเรื่อยอ่ะนะคะในตัว The Fool นะคะ เราอาจจะยังหาความรับผิดชอบอะไร จะไป ควบคุมบงการอะไรเงี้ยไม่ชอบนะเป็นแบบนั้นนะก็คือมันเหมือนว่าให้เราปล่อยไปก่อนนะคะช่วงนี้นะแล้วก็ทีนี้จุดเสียได้เป็น The Chariot นะบางทีคนที่มีประเด็นกับคุณเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือคนที่ทำงานในเครื่องแบบนะคะตำรวจทหารรวมไปถึงแอร์สจ๊วตได้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่ทำงานเดินทางบ่อยๆนะคะขนถ่ายสินค้ารวมไปถึงวิศวกรได้ด้วยนะคะในตัว The Chariot เองนะคะเขาอาจจะมาเป็นติ่งพลังงานในจิตใจที่แบบเหมือนกวนจิตกวนใจคุณประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็ The Chariot เองนะคะมันอยู่ในตำแหน่งจุดเสียของเราบางทีเราอาจจะอยากจะควบคุม control เขามากเกินไปหรือเปล่านะคะอยากจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะคะนะหรือคุณอาจจะเดินทางบ่อยมากไปหรือเปล่านะคะ จนแบบว่าอาจจะมีประเด็นไหมนะคะนะแต่ในตัว The Chariot เองนะมองแล้วว่าเราอยากจะควบคุม control เขาค่อนข้างที่จะมากนะในใจเรานะแต่สิ่งที่เราแสดงออกคือเราพยายามที่จะนิ่งแหละ นะคะนะแล้วคนคนนั้นก็เป็นประเภทเดินทางบ่อยด้วยนะค่อนข้างที่จะเจ้าชู้อ่ะคนนี้ที่มาอยู่ในติ่งพลังงานของเราเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกเกิดอารมณ์ที่จะปะทะเขาได้นะคะแล้วก็คนคนนั้นเองเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขานะคะนะจะมาบงการหรือสั่งการอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้เขาไม่ชอบนะคะ ตอนนี้เองก็ เราอาจจะหันมาโฟกัสเรื่องการทำงานแล้วก็การหาเงินก่อน หรือไม่ก็การที่จะประคับประคองรอดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะ แต่เหมือนคุณก็ยังเก็บเขาไว้ในใจ ยังกอดเขาไว้นะ ยังรู้สึกหวงแหนคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมากนะคะ แต่ในสถานการณ์เดือนนี้เองไพ่ใบสรุปนะคะ ได้เป็น4ดาบนะคะ คุณจะนิ่งๆมากกว่านะคะ คุณเลือกที่จะนิ่งหรือลบหน้าลบตามากกว่า เลือกที่จะไม่ปะทะดีกว่านะคะนะ เพราะทางนู้นเขาดูแล้วค่อนข้างที่จะแรงนะคะ แล้วบางทีบางจังหวะเองคุณก็ดูเงียบไปเลยนะคะนะ บางทีมันเป็นอาการหม่นเศร้าอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะนะ ก็ขอให้อดทนนะคะนะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันหนักอยู่พอสมควรนะคะนะ เราก็พยายามอย่าคิดอะไรมากมายนะจ๊ะนะขอคำแนะนำจากแองเจิลหน่อยนะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น Retreat นะคะ บางทีระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะต้องหาจังหวะนะคะ ที่จะพูดคุยหรืออยู่ลำพังกัน2ต่อ2นะคะ ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันและกันนะคะ หรือเป็นการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนความโรแมนติกอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะที่เป็นสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ บางทีอาจจะต้องตัดเรื่องของโลกออนไลน์ไปก่อนนะคะนะ ลองไปไหนต่อไหนกัน2ต่อ2หรือหาจังหวะที่จะพูดคุยนะ ในที่ที่มีแค่เรา2คนนะคะ ที่พูดคุยกันนะคะ ต่อมานะคะได้เป็น healing family issue นะคะสำหรับบางคนเองอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวที่เรื้อรังมาพอสมควรนะคะ อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเยียวยาหรือรักษาบาดแผลเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนมีลูกอยู่นะคะ อาจจะต้องไปดูแลพวกเขาด้วยนะคะนะ บางทีในคนของเราเราอาจจะควบคุมอะไรไม่ได้แล้วนะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะคะ เราอาจจะต้อง เอาพลังใจพลังกายทั้งหมดนะทุ่มเทให้กับลูกหลานของเราดีกว่านะคะนะ เพื่อเป็นการดูแลทางนี้นะคะ เหมือนเป็นแม่บ้านแม่เรือนน่ะ Queen of Cups น่ะ ดูแลครอบครัว ดูแลเอาใจใส่คนในบ้านไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นอะไรยังไงก็ตาม เราก็เป็นเหมือน คือเขาเรียกว่าอะไรอะทับหลังอะที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะนะ แล้วก็ คอยมีแต่คำพูดดีๆ คำพูดหวานๆ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะแบบดูเหมือนยั่วโมโหยั่วประสาทอะไรเราขนาดไหนนะคะ เขาก็ให้เราแบบเหมือนเย็นให้เป็นนิ่ง นิ่งให้เป็นเย็นให้พออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ healing family issue บางคนเองอาจจะเคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผิดพลาดหรือเรื่องราวที่ไม่สมหวังมาก่อนนะคะ ก็อาจจะยังอยู่ในมวลพลังงานเหล่านั้นหรือนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็น background ของเราในเรื่องราวของพ่อแม่ของเราที่เราจะต้องดูแลหรือพ่อแม่ของเขาที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแลกันอยู่นะคะนะที่มันยังเป็นอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ ที่นำมาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ตรงนี้เนาะหรืออาจจะเป็นความรักที่ในครอบครัวพ่อแม่ที่ไม่สมหวังมาก่อน อาจจะทำให้เรารู้สึกกดดันนะคะว่า ในความรักครั้งนี้อะยังไงฉันจะต้องทำครอบครัวของฉันให้ perfect สมบูรณ์ให้ได้ จะต้องไม่ล้มเหลวเหมือนความรักของพ่อแม่ที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นเหมือนแรงกดดันที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะนะ อาจจะทำให้หลาย ๆ อย่างมันเลวร้ายไปนะคะ ตรงนี้เนาะก็ลองดูนะคะว่าเราจุดไหนเอ่ยที่จะต้องเยียวยาหรือจะต้องรักษากันนะคะ ได้เป็น calling in your soulmate นะคะ เรียกหา soulmate ของคุณนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ เรียกหาเขานะคะ หากเขากับคุณทะเลาะกันนะคะ เราก็แยกย้ายกันไป หรือมีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันนะ บางทีต้องได้อาศัยการอธิษฐานจิตอะจูนจิตอะนะคะ เพื่อถ้าเกิดเขายัง บุญกรรมของเรายังไม่หมดต่อกัน นะคะ ยังมีบุญต่อกันอยู่นะคะนะก็ขอให้ เหมือนดึงจิตดึงใจอ่ะให้เกิดการให้อภัยแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ให้ระลึกถึงกันได้นะคะนะอาจจะให้ระลึกถึงในเรื่องราวดีๆที่ผ่านมานะคะ ว่ากว่าจะฝ่าฟันมาได้กว่าจะได้เจอกันนะมันยากลำบากแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีถ้าเกิดว่าคนนี้มัน <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะบางทีเราอาจจะต้องเรียกหา soulmate ตัวจริงของเรานะที่แบบจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่จะต้องได้เจอกันอะไรเงี้ยให้เขาปรากฏตัวขึ้นมาเร็วๆนะคะนะ ต่อไปขอการ์ดแม่หมอนัทนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ งานเยอะเครียดเกินนะคะนะบางทีอาจจะเป็นผลพวงมาจากต่างฝ่ายต่างงานเยอะนะคะนะเลยอาจจะทำให้เครียดแล้วก็มาทะเลาะกันนะคะ ได้เป็นแค่สนุกไม่คิดผูกพันปีศาจชัดๆนะคะ อันนี้อาจจะมีกรณีบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะนะ เพราะว่าสถานการณ์ The Moon เกิดขึ้นน่ะ มันหมายถึง เหมือนรักแท้ในคืนหลอกลวงได้นะคะ แล้วก็ The Fool บางที ไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกใดๆของใครทั้งสิ้นนะคะนะ ก็ลองดูนะ แล้วก็โสดแบบมีความสุขก็มีนะคะนะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกันย์มากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ ถ้าใครประสบปัญหาเรื่องราวของความรักอะไรนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ